สวัสดีค่ะ
พวกเราตัวแทนจากโรงเรียนบ้านหาดแพงหาดแพงวิทยา
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนมเขต 2
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงการห้องเรียนดีมีความสุข
ตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ
ขอเชิญรับชมได้แล้วค่ะ
เฮ้
การดำเนินการทางกายภาพ พวกเราช่วยกันปฏิบัติดังนี้ พวกเราจัดโต๊ะเก้าอี้ในห้องเรียนอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย
พวกเราช่วยกันดูแลไม่มีรอยขีดเขียนโต๊ะเก้าอี้ และซ่อมแซมปรับปรุงให้อยู่ในสภาพแข็งแรง
ปลอดภัยและเหมาะสม
พวกเราช่วยจัดโต๊ะเก้าอี้ของคุณครูให้เป็นระเบียบเรียบร้อยและสะอาด เมื่อใช้อุปกรณ์เสร็จแล้ว พวกเรานำเก็บเข้าไปในที่ที่เหมาะสม
ในห้องเรียนมีตารางเรียนที่เป็นปัจจุบัน
วันนี้เพื่อนคนไหนไม่มา เรารู้
เพราะมีป้ายสถิติการมาเรียนของนักเรียนติดไว้หน้าห้อง เพื่อนในห้องของเราชื่ออะไรบ้างนะ
เรารู้หมด เพราะมีป้ายแสดงชื่อสมาชิกในห้องเรียน
ว้าว แถมยังมีชื่อชั้นเรียนและคุณครูเป็นภาษาไทยและภาษาอังกฤษอีกด้วย
ในห้องเรียนของเรา มีป้ายแสดงข้อตกลงของห้องเรียน
เพื่อให้เรามีระเบียบวินัย
และอยู่ร่วมกันอย่างสันติ
ได้รับความรู้ที่หลากหลายและเป็นปัจจุบัน
จากป้ายนิเทศหน้าห้องเรียนของเรา
พวกเราเคารพสถาบันหลักของสังคมไทย
ได้แก่ สถาบันชาติ สถาบันศาสนา และพระมหากษัตริย์
ในห้องเรียน
มีมุมจัดแสดงผลงานที่พวกเราภาคภูมิใจ มีมุมจัดเก็บแก้วน้ำและแปรงสีฟัน
เอาไว้แปรงฟันช่วงพักเที่ยง
อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าในห้องเรียน
อยู่ในสภาพเรียบร้อยและปลอดภัย
การดำเนินการด้านการบริหารจัดการ
พวกเราช่วยกันปฏิบัติดังนี้
คุณครูของเราจะทำเอกสารธุรการชั้นเรียน
ที่ครบถ้วนและเป็นปัจจุบัน และมีแผนการจัดการเรียนรู้ คุณครูของเรามีสื่ออุปกรณ์ ICT ที่พร้อมใช้งาน
และจัดวางในตำแหน่งที่เหมาะสม
พวกเราแต่งกายสะอาดสะอ้าน และถูกต้องตามระเบียบของโรงเรียน
ในห้องเรียนมีเครื่องคอมพิวเตอร์และสัญญาณอินเทอร์เน็ต
ที่พร้อมใช้งาน และพวกเราสามารถใช้คอมพิวเตอร์ในการสืบค้นข้อมูล
เพื่อศึกษาค้นคว้าข้อมูลเพิ่มเติม
ในเรื่องต่างๆที่สนใจได้อย่างเหมาะสม
คุณครูสอนให้พวกเรารู้จักการออม
โดยแบ่งเงินค่าขนมมาออมกับครูทุกวัน เพื่ออนาคตที่สดใส
คุณครูของพวกเราใจดีมาก
นอกจากจะดูแลพวกเราในโรงเรียนแล้ว
ยังออกเยี่ยมบ้าน
เพื่อเก็บรวบรวมข้อมูล
และให้การดูแลช่วยเหลือกับพวกเราทุกคน
คุณครูจัดกิจกรรมการเรียนรู้
ที่เน้นให้เราได้ปฏิบัติจริง และลงมือทำด้วยตนเอง
คราวที่แล้วนะคะ เราทำการเรียนเรื่องเกี่ยวกับอวัยวะในร่างกายใช่ไหมคะวันนี้เราก็จะมาทบทวนเกี่ยวกับ ตำแหน่งของอวัยวะในร่างกายของเราใช่ไหมคะซึ่งเราจำได้ไหมคะ วันนี้คุณครูจะให้เราออกมา วางตำแหน่งของอวัยวะในร่างกายของเราให้ถูกต้องขอเชิญเลยค่ะใครอยากพร้อมก่อนออกมาได้เลย เลยค่ะใครจะเอาตรงไหนใครออกมาก่อนได้ก่อนนะคะ ตรงไหนดี เอ่ย สมองอ๋อชี้ไปตรงนี้สมองใช่ไหมคะ คนต่อไปค่ะ
การดำเนินการด้านความสุขของผู้เรียน
พวกเราช่วยกันปฏิบัติดังนี้
พวกเรารู้สึกสนุกในการเรียน
และกระตือรือร้น
อยากจะทำกิจกรรมต่างๆ เพื่อพัฒนาความรู้ความสามารถให้กับตนเอง
ตรงไหนที่ยังไม่เข้าใจ
พวกเราไม่ปล่อยทิ้งไว้
รีบถามคุณครูทันที
และกล้าที่จะแสดงความคิดเห็น
คุณครูคะหัวใจหายไปไหนเหรอคะ
หัวใจก็อยู่ตรงนี้ไงคะลูก
พวกเราเชื่อฟังคำสั่งสอนของคุณครู เป็นคนดีมีมารยาท
และสุภาพเรียบร้อย พวกเราได้รับสิ่งดีๆจากโรงเรียน
ไม่ว่าจะเป็นอาหารกลางวันดี ความปลอดภัยดี
สภาพแวดล้อมดี ความรู้ดี
ทักษะชีวิตดี ทักษะอาชีพดี
ส่งผลให้เราเป็นคนที่มีจิตใจดี
รูปร่างดี
และมีภาวะโภชนาการตามเกณฑ์ที่กำหนด ห้องเรียนดี
มีความสุข
ต้องที่ โรงเรียนบ้านหาดแพงวิทยา